สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็มาดูความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าพระราชาถือถ้วยนะครับหรือว่า King of Cup เข้ามาเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขาไปปกป้องดูแลเด็กคนหนึ่งที่เขารักเห็นไหมครับฉันไพ่ไปที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณความรักของคุณอาจจะเคยมีความสุขมาก่อนเคยได้รับความรักจากใครสักคนที่เขาเคยใส่ใจเคยดูแลเราเคยมีความสุขไปด้วยกันเคยทำสิ่งร่วมกันมาก่อนคนคนนี้อาจจะถึงขั้นแบบสร้างครอบครัวคุณวางแผนสร้างครอบครัวกับเขาหรือรักเขามากจนคิดว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เราวางแผนชีวิตด้วยเช่นการอยากจะทำสิ่งดีอย่างอื่นนะครับวางแผนทำสิ่งดีอย่างอื่นร่วมกันอีกฉันพระราชาถือถ้วยขอตอบแบบนี้กันว่าคนรักของชาวราศีเมถุนหรือความรักของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับเจอคนคนนี้ที่เขายังคงรู้สึกถึงความเคยมีความสุขร่วมกันมาเคยทำสิ่งร่วมกันมาการสร้างครอบครัวการมีลูกด้วยกันหลายคนเป็นแบบนั้นเลยฉันไพ่ไปที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มันยังคงอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนของชาวราศีเมถุนนั่นเอง ผมเลยนะว่าคนรักที่เลิกรากันไปหรือปัญหากันเนี่ยคนคนนี้เคยเป็นคนรักคุณเคยเป็นคนเข้าใจคุณและความรักเหล่านี้แหละมันยังคงเหมือนกับเขายังถึงขั้นนึกถึงได้นะเขายังคงจดจำมันได้นะแต่ไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่า1เหรียญครับตอนนี้เขาอาจจะมองคุณเป็น1เหรียญไหมเขาอาจจะมองว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางมองว่าเราไม่มีค่าเพียงพอหรือมองไม่เห็นความดีของเราอะอาจจะดีเกินไปด้วยซ้ำก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ1เหรียญเห็นไหมครับอาจจะเหมือนกับมองเห็นเราเป็นก้อนหินก็มีความอดทนคิดว่าเราเจ็บได้ร้องไห้ไม่เป็นอะไรเงี้ยทนได้กับเขาอะไรเงี้ยแหละก็เลยคิดว่าจะทำอะไรกับเขาก็ได้ฉันไพ่ Eight of Pentacles หมายความว่าสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ทำดีจนเขามองว่าดีเกินไปนะครับทำดีกับเขามากรักเขามากดูแลช่วยเหลือเขามาตลอดจนทำให้เขารู้สึกว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขาสามารถที่จะไปทำอะไรตามใจตัวเองก็ได้หรือลืมความรักที่มีต่อกันไปอ่ะเช่นการที่ไม่เข้าใจกันการทะเลาะกันหรือการนึกลืมหลงลืมสิ่งดีที่มีต่อกันเช่นการมีครอบครัวการมีลูกนะครับหรือชาวราศีเมถุนหรือท่านเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่คอย support ดูแลเขานะครับเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำแต่เขาอาจจะมองว่าไม่มีค่าอะไรในตอนที่คุณทำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการมันหรือหยิบยื่นสิ่งดีที่ได้จากคุณไปเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาจะกลับมาได้เสมอ ฉะนั้นผมเลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมถุนหรือท่านในช่วงของเมษายนเนี่ยคนรักของคุณที่เลิกราไปหรือว่าความรักของคนโสดนะมีคงเหมือนกับเขาเรียกว่ามีโชคมีเหมือนกับคนเข้ามาหลงเสน่ห์ มีคนเข้ามาเห็นความดีเห็นคุณค่าของคุณแต่อาจจะเหมือนกับคนที่ดีเกินไปอ่ะเช่นไพ่หนึ่งเนี่ยกับ King of Cup หมายความว่าใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับ7ไม้เท้าหรือ Seven of Wands เลยผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะถามเขาเหมือนกันว่าเนี่ยมันถึงจุดนี้แล้วนะเรามาถึงขั้นสร้างครอบครัวกันแล้วนะเราทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้วนะทำจนตัวเองเนี่ยอาจจะเหมือนกับทำเป็นแก้ปัญหาเขาเป็นเหมือนกับทุกอย่างให้เขาแล้วอะฉัน7ไม้เท้าหรือ Seven of Wands หมายความว่าคุณอยากจะบอกเขาเหมือนกันว่าฉันยังดีไม่พอ นะครับหรือเธอไม่พอสักทีนะครับเพราะไพ่หนึ่งเนี่ยก็7ไม้เท้าหมายความว่าเหมือนกับคุณทำทุกอย่างที่คุณทำทุกอย่างเนี่ยให้เขาไปเนี่ยเขาเห็นหรือเปล่าว่าเราทำดีกับเขาแค่ไหนแต่เห็นใจกันบ้างหรือเปล่านะครับเพราะเวลาคุณมีปัญหาและคุณเจ็บเนี่ยมันเหมือนกับเราเจ็บคนเดียวเปะเปื้อนไปคนเดียวนะครับเหมือนเราต่อสู้อยู่คนเดียวหรือพยายามรักเขาอยู่ข้างเดียวเลยอะทั้งที่เมื่อก่อนเคยรักกันเคยเข้าใจกันเคยรักกันในสิ่งที่เราเคยทำเคยเป็นแต่วันนี้เราเหมือนกับเราทำดีแทบตายทำดีเท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายไม่มีที่อยู่นั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี่หมายความว่าคุณทำดีที่สุดแล้วทำเต็มที่แล้วแต่เหมือนกับทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจบ้างเลยไม่เห็นเขาเข้าใจบ้างเลยแต่เขาอยากให้เขารู้นะว่า เราเนี่ยเคยมีความสุขเคยมีสิ่งดีเคยมีครอบครัวกันหรือคิดถึงขั้นแบบอยากจะแต่งงานมีครอบครัวด้วยกันนะแต่เหมือนกับเจ็ดไม้เท้าอะครับเราไม่อยากจะทำอยู่ฝ่ายเดียวเราไม่อยากจะต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวเพราะเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วทำเต็มที่ในความรู้สึกที่เจ็ดไม้เท้าเห็นไหมครับทำจนถึงเหมือนกับเป้าหมายของเราแล้วอะทำทุกวิถีทางแล้วหรือเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วแต่เหมือนกับรักเขาอยู่ข้างเดียวต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวนั่นเอง ผมเลยทำนายแบบนี้ความรักของชาวราศีเมถุนที่เลิกรากันไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ยคนรักของคุณเขาก็รู้ว่าคุณรักและดีเขามากแค่ไหนคุณอาจจะเป็นคนที่ทำดีสุดแล้วแต่เขาอาจจะมองว่าดีเกินไปหรือทำดีแทบตายสุดท้ายเป็นคนดีที่ไม่มีที่อยู่นั่นเองแต่ครั้งหนึ่งเราเคยดีเคยรักกัน ฉะนั้นคนคนนี้อาจจะทำเป็นไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands ครับอาจจะทำอะไรไปตามอารมณ์เช่นการทะเลาะกัน การนิ่งเฉยเย็นชาการมองว่าคุณดีไม่พอการมองว่าคุณเป็นปัญหาหรืออาจจะคิดว่าคุณเนี่ยทำอะไรแล้วเหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจสิ่งที่คุณเป็น นะครับเช่นการมองมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางการนอกใจหรือการที่เหมือนกับทำอะไรโดยที่ไม่สนใจเลยว่าคุณดีกับเขารักเขานะทำดีกับเขาขนาดนี้นะหลายๆคนอาจจะมีการ support ดูแลเขาด้วยนะครับหรือตามใจเขาทุกอย่างหรือทำทุกอย่างเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยรักเขาเหมือนกับเราเห็นคุณค่าเขาอะก็เลยพยายามรักษาเขาหรือคอยดูแลเขาใส่ใจเขาก็มีไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าเวลาเขาได้จากเราไปเนี่ยเขาอาจจะมองเหมือนกับไม่พอสักทีนึงอะเท่าไหร่มันก็ไม่พออะนะครับแต่เขาเคยรักเคยแคร์สิ่งที่เราเคยให้เคยรักเรามาก่อนเคยบอกว่าจะรักเราเคยบอกว่าจะสร้างครอบครัวกับเราหรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเคยรู้สึกว่าได้รับการดูแลใส่ใจจากคนคนนี้แต่เวลาเราดีมากๆหรือพอมาจุดๆหนึ่งที่เราทำอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยพอเราเริ่มรักเขาแล้วเนี่ยเขากลับจะเปลี่ยนแปลงไปเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่นิ่งเฉยเย็นชามองว่าเราเป็นปัญหาหรือทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดเพราะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรือเพราะอารมณ์นั่นเอง ฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนที่นอกใจคุณไปหรือทำร้ายคุณไปเนี่ยเห็นไหมครับ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วเรื่องการที่เขาถูกเปลวไฟเผาด้วยตัวของเขาเองอะ ผมเลยทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะเจ็บปวดที่ ไม่มีคุณคอยแก้ปัญหาและไม่มีคุณคอยเป็นทุกอย่างให้เขาแล้ว ฉะนั้นผมเลยทำนายแบบนี้ใครที่เลิกรากันคนรักไปหรือปัญหากันเนี่ยคนคนนี้คนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยก็เจ็บปวดนะครับเพราะไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคนที่มีค่าที่สุดหรือดูแลเขาหรือรักเขาหรือเป็นทุกอย่างให้เขาเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง ผมเลยทำนายแบบนี้ได้กันว่า The Sun เข้ามาครับใครที่เลิกราคนรักไปไม่เกิน6เดือนหรือ1ปีเนี่ยนะครับถ้าเกิน1ปีไปแล้วหรือว่าพอมันเกิน6เดือนเนี่ยนะครับขอตอบแบบนี้กันว่าค่อนข้างจะมีการ The Sun เข้ามาหมายความว่าการกลับมาขอความช่วยเหลือก็มีกลับมาปรึกษากลับมาขอคืนดีกลับมาติดต่อก็มีแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน6เดือนเนี่ยจนถึงขั้นแบบกลับมาแบบ1เหรียญ6ถ้วย The Sun เนี่ยนะ เห็นไหมครับ กลับมาเพราะเรื่องลูกกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกลับมาขอยืมเงิน กลับมาขอความช่วยเหลือกลับเห็นคุณค่าเรา กลับมาเข้าใจความรักของเรานั่นแหละ ผมเลยทำนายว่าคนรักที่เลิกลาไปไม่เกิน 6 เดือนนะจะมีการกลับมาขอคืนดีกลับมาติดต่อกันนะครับกลับมาแบบขอความช่วยเหลือเรื่องเงินก็มีถ้าไม่เกิน 6 เดือนหรือ 1 ปีเลยก็ได้นะครับแต่ไพ่6ถ้วยใบนี้หมายความว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยเขากลับมาตอนที่คุณเนี่ยเริ่มอยู่กับครอบครัวได้แล้วหรือการที่เหมือนกับเริ่มอยู่กับเพื่อนเริ่มอยู่ที่ที่ของเราเริ่มกลับมามีความสุขกับตัวของเราเองเช่นการมีเด็กเข้ามารอบตัวเห็นไหมครับ การอยู่กับสิ่งที่เรามีได้แล้วอะชั้น6ถ้วยหมายความว่าพอชาวราศีเมถุนท่านเริ่มกลับมาอยู่กับที่ของเราเริ่มกลับมาอยู่บ้านเราหรืออยู่กับเพื่อนครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือกลับมาอยู่กับตัวเราเองได้เมื่อไหร่หรือเริ่มมีสิ่งดีเข้ามาได้เมื่อไหร่เนี่ย The Sun หมายความว่าการได้รับสิ่งดีการมีความสุขการหลุดพ้นจากสิ่งที่ถูกทำร้ายเพราะ7ไม้เท้าหมายความว่าพอสู้เต็มที่แล้วพอทำทุกวิถีทางพอทำดีที่สุดแล้วอะก็เลยถอยออกมาอยู่ที่ของเรานั่นเอง ผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมถุนมีโอกาสหลุดพ้นกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองกลับมามีความสุขกลับมามีความสิ่งดีๆเข้ามาโชคลาภเงินทองนะครับความสบายใจคนที่ปกป้องอบอุ่นดูแลเราอาจจะพบเจอความรักจากการพบเจอหน้าเพื่อนแนะนำหรือรักแรกพบนะครับแต่รักแรกพบใน6ถ้วยใบนี้มันคือการที่เหมือนกับคนเก่ากลับมานะ ผมเลยนะว่าคนรักที่เลิกราไปของชาวราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาแต่คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่หลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ไปแล้ว เป็นไพ่สี่ถ้วย ไม่ยอมกลับไปแล้วเพราะเหมือนกับทิ้งถ้วยไปทุกอย่างแล้วอะทิ้งทองคำไว้แล้วทิ้งทุกอย่างไว้แล้วทิ้งหัวใจไว้แล้วทิ้งรักไว้ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเอง ชั้น Four of Cups หมายความว่าคุณสองคนจะเหมือนกับทำไปแล้วอะจนเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยจนหยุดพักที่ของเราอะจนไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วก็มีก็ตัดสินใจที่จะไม่กลับไปทำอีกเพราะทำดีแทบตายสุดท้ายเห็นไหมครับ ทำดีอยู่ฝ่ายเดียว สุดท้ายต้องถอยออกมานะครับตรงที่ไม่มีใครให้กอดต้องถอยมาอยู่ตรงที่ของเราแหละตรงที่ที่ไม่เหลือใครแล้วอะนะครับฉะนั้นหมดของไพ่ชุดนี้4ใบเนี่ยหมายความว่าความรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะทำดีแทบตายแต่เหมือนกับ สุดท้ายไม่มีที่อยู่ต้องถอยออกมาอะไรอีกก็มีแต่พอถอยออกมาได้แล้วอยู่ได้แล้วเนี่ยคนรักที่กลับมาหาคุณเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยสี่ถ้วยเห็นไหมครับคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เอาเขาเองมากกว่าหรือ พยายามไปทั้งที่ใจยังรักก็มีนะครับใจหนึ่งก็รักแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดหรือกลับไป เขาเรียกว่าใจหนึ่งก็เกลียดสิ่งที่เขาทำร้ายเราอะเช่นการทำร้ายเราหนักมากการทำร้ายเรื่องอารมณ์การนอกใจก็อยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดอีกแล้วนะครับแต่ใครหลายคนคงเหมือนกับที่ผมทำนายให้ครับตอนอยู่เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าจะมาก็ได้จะไปก็ได้แต่สิ่งที่คุณทำลงไปตอนนั้นอาจจะไม่มีค่าอะไรแต่เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมารู้สึกเหมือนกับ1เหรียญ7ถ้วยเห็นไหมครับขอโทษครับ7ไม้เท้าคือกลับมาเห็นค่าคุณทีหลังตอนที่คุณเนี่ยเริ่มเจอชีวิตดีๆเริ่มมีความสุขเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาเช่นการงานการเงินความรักนั่นเอง ผมเลยทำนายแบบนี้ด้วยกันว่าตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป นะครับคุณจะหลุดพ้นจากปัญหาอยู่ได้ตัวของเราเองไม่พอแต่มีสิ่งดีเข้ามาด้วยความอบอุ่นรักแรกพบพบเจอความรักแบบกัลยาณมิตรที่ดีเช่นเพื่อนแนะนำการเดินทางแล้วไปเจอได้คุยได้ติดต่อแล้วเหมือนกับคนเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยเข้ามาสนใจคุณเยอะอาจจะถึงขั้นแบบมีชื่อเสียงนะครับคนมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาสนใจเรามากขึ้นอยู่เฉยๆก็เหมือนกับมีคนเข้ามารู้จักเข้ามาพูดคุยเข้ามาใส่ใจดูแลจากการที่เหมือนกับอยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีค่าอะไรกลับมีคนรักเอามาดูแลเอามาใส่ใจนั่นเอง ฉันผมเลยทำนายว่าคนโสดหรือคนเลิกราคนรักไปเกิน1ปีหรือ2ปีแล้วเนี่ยทำนายว่า The Temperance น่ะ คุณอาจจะออกมาก็จริง แต่คนคนนี้ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามนะครับ จะเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่กลับมารู้สึกถึงสิ่งที่ผู้หญิงคนรักของเขาเนี่ยทำให้ สุดท้ายคนรักของชาวราศีเมถุนจะรู้ถึงความรู้สึกของคุณว่าคุณรักเขามากแค่ไหน จะกลับมารู้สึกถึงมันจะกลับมาด้วยความรู้สึกที่รู้แล้วว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าอิ่มสบายใจนะครับได้เต็มที่ได้จากความรู้สึกได้รับการดูแลได้รับการใส่ใจ หรือได้รับความสุขการช่วยเหลือจากคุณนั่นเอง นะครับซึ่งผมเลยทำนายแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับเทใจไปแล้วรักไปแล้วครั้งหนึ่งอะรักเขามากที่สุดหัวใจไปแล้วให้เขาไปหมดทั้งหัวใจแล้วหรือทิ้งรักไว้ในหัวใจเขาแล้วนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าตอนที่เขากลับมาเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับทุ่มเทไปแล้วทั้งหัวใจหรือร้องไห้เสียใจไปแล้วอะแต่เขาอยากจะกลับมาเพื่ออยากจะได้ส่วนที่มันเติมเต็มอยากกลับมาได้รักสิ่งดีๆเหมือนเดิมนะครับแต่คุณรักไปแล้วทำไปแล้วนั่นเอง ผมเลยทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน1ปี2ปีคือการหลุดพ้นจากสิ่งที่ทุ่มเทไปแล้วรักไปแล้วแต่สุดท้าย เขาอาจจะเหมือนกับไม่เห็นค่าเราอะแต่กลับมาเห็นค่าเราในวันที่เราเนี่ยเริ่มยิ้มได้เริ่มมีความสุขนะครับเริ่มลงใจไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นผมเลยทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดมีไพ่แบบนี้ขึ้นมา1ดาบหรือ Eight of Swords คือการตัดใจเพราะว่าใจหนึ่งก็รักนะใจหนึ่งก็เหมือนกับอยากจะกลับไปนะแต่กลับไปแล้วเจ็บอีกเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากจะกลับไป ฉะนั้น Eight of Swords หรือ1ดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน1ปีเนี่ยอันนี้คือไพ่ของการแนะนำนะกัน1ปีหรือ2ปีนี่คือการแบบอย่ากลับไปหันเจ็บไปอีกต่อไปเลยถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วถ้าเกิดเราหันหลังให้กับสิ่งนี้แล้วเนี่ยถ้ารู้ต้องกลับไปเจ็บปวดหรือถ้าเกิดหันกลับไปอีกเนี่ยแล้วมันรู้สึกเจ็บนะ อย่ากลับไปอีกเลยถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วอะอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเกิดเขาเนี่ยมองไม่ว่าเขาเกิดเขามองว่าเราไม่ดีพอถ้าเกิดเขามองว่าเราไม่มีค่าอะไรถ้าเกิดเขาไม่ต้องการนะเพราะสิ่งที่เขาทำอาจจะมีการนอกใจการที่เหมือนกับทำนิสัยนิ่งเฉยเย็นชาหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับทำกับเราเกินให้อภัยนั่นเอง ฉันไพ่หนึ่งดาบหมายความว่าใครเลิกราคนรักไปแล้วเกิด เขาเรียกว่าตัดใจได้หรือเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเราอย่าหันกลับไปอีกถ้าเกิดเราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ แต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน6 ถึง 1 ปีอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อให้เขารู้ตัวทันเพื่อให้เขากลับมานะครับเพื่อให้เขาคิดได้ว่าเธอจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันน่ะจำฉันได้หรือเปล่าว่าเราเคยมีครอบครัวเคยมีลูกคุณเคยเป็นคนที่อบอุ่นมากกว่านี้เคยเป็นคนที่บอกจะดูแลเราใส่ใจเราอะแต่คนคนนั้นเป็นใคร King of Wands เข้ามาเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์ก็เลยอยากจะเตือนให้เขาเนี่ยเข้าใจว่าก่อนที่จะจากกันก่อนที่จะเจ็บกันไปเนี่ยมีเปลวไฟเผาอยู่นะคุณอาจจะไม่ได้ทำร้ายกันฉันอีกคุณอาจจะไม่ได้กลับมาทำร้ายกันอีกนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดใจได้แล้วชาวราศีเมถุนเนี่ยเจ็บจนพอหรือว่าทำดีสุดแล้วเนี่ยและเขาทิ้งเราไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับ ไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจเพราะในวันนั้นที่เขาทำร้ายเราเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดดีๆนะครับเราเลยไม่อยากจะกลับไปทำอะไรที่ไม่มีค่าอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับ เส้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Queen of Cups นะครับหรือว่าราชินีถือถ้วยเข้ามาทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนตั้งแต่เมษายนหมายความว่า การได้รับความปกป้องการได้รับการกลับมาคนดีเห็นไหมครับเวลาคุณเสียใจคุณส่งข้อความไปเขาอาจจะไม่อ่านใครหลายคนรู้สึกแบบนี้เลยแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเขาสนใจคุณกลับมาหาคุณเนี่ยที่บ้านเลยเพราะเขารู้ว่าสิ่งนี้มันคือการที่เหมือนกับเขารู้เลยว่าตรงอยู่ตรงนี้แล้วเขาได้รับความปกป้องเขาจะเข้าใจคุณนั่นแหละ ผมทำแล้วคุณจะพบเจอความรักใครโสดอยู่หรือเลิกราคนรักเนี่ยจะพบเจอความรักที่เข้าใจคนที่เข้ามาปกป้องดูแลตอนที่เราร้องไห้ตอนที่เราเสียใจอ่ะวันที่เรามีน้ำตาเนี่ยเขาจะมาอยู่กับเราเขาจะไม่ปล่อยให้เราเจ็บปวดหรือเสียใจหรือต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปแล้วเนี่ยสุดท้ายคนที่เลิกราไปเนี่ยก็จะกลับมาเข้าใจคุณจะกลับมาหาคุณจะกลับมาแก้ไขแต่ที่ว่าคุณเนี่ยยังอยากจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าหรือ1ดาบหรือมันเกิน1ปีหรือมันเกิน2ปีหรือมันเหมือนกับ หมดเวลาแล้วหรือมันต้องตัดใจแล้วไม่อยากจะหันกลับไปเจ็บปวดเพราะเราเดินออกมาไกลแล้วนั่นเองกับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้ทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่นั่นเอง ฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมถุนกันดีกว่านะครับว่าเป็นเช่นไรกันบ้าง ไพ่ The Magician เข้ามานะครับเหมือนกับคนคนนี้เขารู้นะครับว่าเขาต้องทำยังไงเพื่อให้คุณเนี่ยเข้าใจเขาหรือรักเขาอะใช้ Magician หมายความว่าเหมือนกับคนรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยเขารู้เขาได้หัวใจคุณไปแล้วหรือว่าเขารู้ว่าเขาต้องพูดยังไงคุณถึงจะยอมรับเขาหรือเชื่อใจเขาอีกแต่พอคุณเชื่อใจเขาเนี่ยเขาก็อาจจะเหมือนกับ ทำร้ายคุณได้นะครับทำอะไรคุณก็ได้เขาคิดแบบนี้กับคุณเลยอะ ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าก้าวไม้เท้าครับ มันคือความรู้สึกที่เขาแอบมองแอบส่งคุณอยู่เห็นไหมครับผู้ชายคนหนึ่งกำลังแอบมองคนนี้แอบมองอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะแต่เขาคิดถึงคุณนะแต่เขามองเห็นปัญหาอยู่คิดถึงและรักนี่แหละแต่อาจจะมีปัญหาเช่นการนอกใจการคิดว่าจึงมีปัญหาอยู่ยังไม่สามารถกลับมาหาคุณได้ก็เลยยังเหมือนกับแอบมองแอบส่งไม่กล้ากลับมาเพราะว่าทำร้ายคุณไว้หนักมากก็มีนะครับแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Lover ครับทำนายว่าสุดท้ายนี่คือรักแท้ของเขานะครับแต่เห็นไหมครับถือดาบไว้อะถ้าเกิดเขาไปรักคนอื่นแล้วเกิดมีการนอกใจหรือไปเลือกคนอื่นมากกว่าหรือว่าเขาทิ้งคุณไปเนี่ยแล้วคิดว่าคนอื่นดีกว่าเราอะสุดท้ายเขาจะถูกคนนี้ทำร้ายเขานะครับคนที่เขาเลือกนั่นแหละแต่คนที่อยู่ข้างหลังเขาคอยปกป้องเขาเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนที่คอยอยู่ข้างข้างเขามาตลอดไม่ว่าเขาจะไปรักคนอื่นยังไงก็ตามแต่นี่คือรักแท้ของเขาที่เขาจะรู้ อย่างแน่นอนว่าไม่มีวันที่จะไปทำร้ายเขาหรือว่าไม่มีวันที่จะไปแบบคิดแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่โกรธเคืองเธอเลยอ่ะมีแค่คำยินดีมีแค่คนที่คอยปกป้องคอยอยู่เคียงข้างเขามาตลอดเขายังทิ้งไปได้สุดท้ายพอเขาเจ็บเขาเสียใจเขาจะมารู้เลยว่าคนที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดหรือคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง ฉันผมเลยทำนายแบบนี้ว่า King of Cup เข้ามาหรือพระราชาถือถ้วยครับสุดท้ายคนที่ทำร้ายคุณไปหรือนอกใจคุณไปเนี่ยจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมจะกลับมาเป็นคนที่รักคุณจะกลับมาเข้าใจความหมายของความรักว่ารักจะกลับมาเข้าใจรักแท้ของชาวราศีเมถุนนะครับ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายและก็แนะนำชาวราศีเมถุนท่านเลยเป็นไพ่ Oracle นะครับ Forward the White Rabbit หมายความว่าจงทำในสิ่งที่คุณเชื่อต่อไปเถอะถ้าเกิดใครยังคิดว่าทำดีคนรักที่อยู่ตอนนี้ส่งข้อความไปหาเขาได้อยู่หรือยังพูดคุยกันอยู่หรือยังคิดว่าอยากจะทำให้อะไรให้คนหนึ่งที่เรารักเนี่ยนะครับทำไปเถอะ forward the white rabbit หมายความว่าทำไปเถอะคิดซะว่าทำดีไปแล้วว่าต่อให้มีที่อยู่สุดท้ายเนี่ย ก็จะกลับมาหาเพราะคุณคือบ้านไงครับเพราะคุณคือสิ่งดีของเขานั่นเองเพราะคุณคือสิ่งที่มีค่าของเขานั่นเองฉันจงทำดีไปเถอะทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำและเสียใจจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำดีไปเลยเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจเชื่อมั่นในสิ่งดีที่เราให้ใครสักคนหนึ่งไปสุดท้ายสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำมาให้คุณเนี่ยได้เจอความรักที่แท้จริงได้เจอสิ่งดีเข้ามามันจะพบเจอกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่เราทำลงไปนั่นแหละได้รับการตอบกลับนั่นแหละสรุปก็คือหมายความว่าอะไรครับสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้ มันอาจจะมีความหมายอะไรในวันนี้หรอกแต่ไม่ว่าพรุ่งนี้เดือนนี้ปีนี้หรือว่าปีหน้า จะมีความหมายสักวันหนึ่งอาจจะไม่ใช่วันนี้แต่สักวันหนึ่งอย่างแน่นอน ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ